อือหือสมราคามากเลยอ่ะ
ขายให้100
น่าจะได้ค่ะจานเนี้ย100 บาทเนาะ
<laughs> สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวคลุกกะปิครับส่วนประกอบก็จะมีข้าวหุงนะครับประมาณ2จาน ถั่วฝักยาวหั่น พริกขี้หนูซอย มะม่วงเปรี้ยวซอย กุนเชียงหั่น ไข่ไก่2ฟอง หมูหวาน กระเทียมสับ หอมแดงหั่น มะนาว กะปิ มาเริ่มทำข้าวคลุกกะปิกันเลยครับ ทอดไข่ครับ
ไข่นี้ทอดเพื่อจะนำไป
เป็นเครื่องเคียง
เป็นเครื่องเคียงใช่ไหมทอดเสร็จแล้วเราก็ซอยเป็นเส้นๆหั่นเป็นเส้นๆค่ะ
ใช่ ก็พยายามทำให้มันเป็นวงกลมก่อน
เพื่อจะเอาไปโรยหน้าข้าวคลุกกะปินะคะ
ใช่เดี๋ยวเราจะม้วนนะแม่
จริงๆใครจะทอดแบบหนาๆแล้วหั่นเลยก็ได้อันนี้ไม่ได้แบบว่ามีแบบวิธีที่ตายตัว
ใช่ ไม่มี
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปหั่นนะคะ
ครับ ทอดกุนเชียงครับ ไข่ที่เราทอดมาเมื่อกี้นะครับแจ็คจะนำมาซอยนะครับเป็นเส้นๆนะครับเป็นเครื่องเคียง ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำข้าวกันนะครับข้าวในแบบของแจ็คแจ็คจะทำแบบ ผสมน้ำนะครับแล้วค่อยไปคลุกกับข้าว กะปิใหม่เลยนะแจ็คซื้อมาก็ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป สำหรับข้าวประมาณ2จานเท่านี้นะครับแจ็คใช้1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ
หอมมากเลยค่ะ
หอมเนาะกลิ่นดี
หอม
ก็ใส่ไป1 ช้อน
ขอดูยี่ห้อหน่อยได้ไหมคะ
เป็นนี่ครับกะปิตาอะไรเนี่ยแม่
นี่ไงซ้ายมือนี่กุ้งไทยค่ะ
กุ้งไทยกุ้งไทย
หอมค่ะหอมสีดีนะสีดูดีไม่ดำจนเกินไป
เทน้ำใส่เข้าไป
อืม
แบบนี้
ซะประมาณนี้
ละลายกะปิก่อนนะครับ
อืม
ละลายกะปิก่อน นะครับกะปิเริ่มละลายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาราดในข้าวแล้วก็ใช้มือคลุกนะครับราดลงไปเลย นะครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ
กะปิสีสันดีอ่ะ
สีสวยดิ
อืม
บางคนก็เอาไปผัด เอากะปิลงไปผัดในกระทะก่อน
แล้วแต่ค่ะต่างวิธี
<laughs> ต่างวิธี
ใช่ขยำก่อนแล้วค่อยเอาไปผัดก็ได้
ลัดวงจรนะครับ
ใช่ค่ะ อะไรก็ไม่ทั่วเท่ามือขยำใช่ไหม
ใช่
เอามือขยำนี่แหละก่อนอ่ะ
ขยำขยำเข้าไปครับใส่ถุงมือนะครับ ข้าวจะได้ไม่ติดมือครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดข้าวกันเลยครับ ใส่กระเทียมสับลงไป ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับ
อืม
ใช้ไฟแรงนะครับ กระเทียมมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วก็ใส่ข้าวลงไปครับ เป็นอาหารที่เราชอบเหมือนกันนะแม่นะข้าวคลุกกะปิ เมนูโปรดครับ ชอบรับประทานข้าวคลุก
เป็นอาหารที่ หน้าตาสวยแล้วก็กินง่ายเนาะเป็นอาหาร่จานเดียว
ใช มันดูอลังการ
ใช่ที่ได้กินทั้งข้าวทั้งหมูทั้งผัก ทั้งกุนเชียงใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะจัดจานสวยๆสักหน่อย เห็นไหมแห้ง กระทะก็เริ่มแห้งนะครับเห็นไหม ผัดให้แห้งนะครับผัดให้ข้าวแห้งเลย ไฟแรงนิดนึง
ได้ที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ข้าวได้ที่แล้วครับตักใส่กระมังไว้ก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปจัดแต่งจานกันใส่เครื่องเคียงกันนะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะครับวันนี้เราใช้เป็นถาดรองด้วยใบตองนะครับ เราก็จะตักข้าวที่เราทำเสร็จแล้วนี่ใส่ในถ้วยนะครับวันนี้ใช้ถ้วยใหญ่หน่อยจะได้สมกับถาดครับ
สมกับถาด
กดให้แน่นๆหน่อย จะได้ออกมาเป็นทรงถ้วยสวยๆหน่อยนะครับ ความใส่ในนี้เลยนะปึ๊บ ใหญ่โตเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มตกแต่งหน้าตามันหมูหวานหมูหวานนี่ก็วิธีทำก็ย้อนดูคลิป
ค่ะ เป็นคลิปการสอนทำหมูหวานค่ะก่อนหน้านี้เนาะ
ใช่ ก่อนหน้านี้แจ็คเคยลงไว้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะไปดูกันได้ค่ะวิธีการทำหมูหวาน
ใส่เยอะไหมแม่
เยอะ <laughs> ชอบ
<laughs> ต้องถามคนกิน ต้องถามคนกินนะครับ
เอา100อะจานนี้100นะเนี่ย
ได้เดี๋ยวจัดให้ราคา
ได้ไหมเพราะปกติไปกินจานธรรมดากล่องธรรมดาก็50 บาทกันแล้วนะ
เดี๋ยวจัดให้100นะครับ
ใช่
ต่อไปก็
ตามด้วยกุนเชียงสลับสีกันหน่อยใช่ไหมใช่ฝั่งนี้
กุนเชียงฝั่งนี้ไหม
เดี๋ยวถ้ากุนเชียงไปติดหมูหวานเขาจะสีกลืนกัน ให้อยู่ไกลๆกันหน่อย
เป็นสีหน่อย
ค่ะ
ต่อด้วยหอมแดงซอย
หอมแดงซอยค่ะ
หอมแดงซอยไว้ตรงไหนดีแม่ต่อนี่เนาะ
ได้ตรง
หอมแดงซอย
พอก่อน มะม่วงค่ะ
ต่อด้วยมะม่วงนะครับมะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงฝั่งนี้ไหม
นี่จะเอาล้อมรอบเลยเนาะ
ล้อมเลยค่ะ
ล้อมเลย
พริกค่ะพริกเอาไว้ใกล้ๆหอมแดง
ต่อด้วยพริก ขี้หนูซอย
ไม่ต้องเยอะหรอกพอแล้วช้อนเดียวพอแล้วค่ะ
ต่อด้วย
ถั่วฝักยาวไว้ด้านนี้ค่ะอย่าไปไว้ใกล้กับพริกซอยนะคะเพราะเขาจะใกล้เคียงกันมาก
หลง
ใช่เดี๋ยวหลงกันเผื่อคนแบบแหมไม่อยากกินพริกฉันจะกินถั่วฝักยาวแล้วไปตักติดพริกขึ้น่มา
ใช
ไว้ห่างๆกับพริกนะคะ
ถั่วฝักยาวใส่เยอะๆหน่อย
วิชอบมากเลยใช่ของชอบใส่เยอะๆเลยค่ะ
จัดให้แม่เยอะๆหน่อย
โอเค
โอเคไหม
โอเคค่ะ
ต่อไป
แล้วก็ทีนี้เหลือแค่มะนาวใช่ไหมมะนาวก็จะอยู่ฝั่งพริกมะนาวกับไข่เหลือมะนาวไข่เห็นไหม
มะนาวกับ มะนาวให้เยอะหน่อย
พริกมะนาวหอมจะอยู่ใกล้ๆกันเนาะให้คนเลือกกินได้
ให้เยอะหน่อย
อ่าค่ะ
โอเค
ทีนี้ก็ไข
และไข่ครับไข่วางด้านบนเลยนะ
่ ใช่ไข่ที่เราทำเอาไว้ใช่ไหมหั่นเส้นซอยเอาไว้ใส่ไปเลยปุยๆไว้ข้างบน
ชอบเยอะไหมแม่
ชอบมากแต่ใส่เยอะเดี๋ยวจะกลบหน้าพริกกะปิไม่สวยใช่ไหมเดี๋ยวไม่เห็นหน้าข้าว
ประมาณนี้
อื้อหือสมราคามากเลยอ่ะ
ขายให้100
น่าจะได้ค่ะจานเนี้ย100 บาทเนอะ
<laughs> ขายให้แม่100
เนี่ยลองไปทำกันดูนะคะ
นี่
สวยงามมากเลย ย่อส่วนจากนี้ก็ได้นะทำเป็นจานก็ขายได้จานละ 50แล้วนะข้าวคลุกกะปิอ่ะ
ใช่ ถ้าใครชอบกินข้าวน้อยๆก็เป็นถ้วยเล็กๆเหมือนตามร้านอาหาร
ถ้วยเล็กๆได้ค่ะใส่จาน
อันนี้แม่วิชอบกินเยอะนะครับ
ค่ะ
<laughs> ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับเมนูข้าวคลุกกะปิ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ